4นะครับก็คือ จำนวนประชากร จำนวนประชากรนั้นก็มี ผลต่อเส้นอุปสงค์ด้วยนะครับก็คือเมื่อมีประชากรมากอุปสงค์ก็จะมากเมื่อมี ประชากรน้อยอุปสงค์ก็จะน้อยนะครับในตัวอย่างนี้ผมจะสมมุติกรณี การกินข้าวของประชากรในประเทศไทยนะครับ นี่คือการตั้ง นี่การนอนนะครับ P 1 2 3 1 2 3นี่คือปริมาณอุปสงค์นะครับ ของ ข้าวก็คือความต้องการกินข้าวนั่นเองนะครับในขณะที่ตัว P ก็คือราคาของข้าวนะครับ ข้อมูลเดิมอยู่ที่2นะครับก็คือ ประชากรในประเทศไทยนั้นมีประมาณ65ล้านคนนะครับ ก็ ราคาข้าวอยู่ที่2ความต้องการข้าวอยู่ที่2นะครับนี่ก็คือเส้นอุปสงค์นะครับลากจากซ้ายลงขวา นี่คือดีมานด์ที่1คราวนี้ถ้าเกิดผมพูดถึงการเปลี่ยนแปลงบ้างว่า ผลปรากฏว่าในวัยหนุ่มสาวของคนไทยนั้นที่เราเคยบอกว่ามีอยู่65ล้านคนเนี่ยหนุ่มสาวมีการแต่งงานกันมากขึ้นแล้วก็มีลูกเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับก็แปลว่าประชากรที่เคยมีอยู่65ล้านคนนั้นอาจจะมีถึง70ล้านคนก็ได้นะครับเพราะเกิดจากการที่ประชากรวัยหนุ่มสาวนั้นมีลูกเมื่อประชากรมีถึง70ล้านคน ความต้องการกินข้าวของประชากรหรืออุปสงค์ในตัวข้าวนั้นก็จะต้องมีมากขึ้นนะครับดังนั้น ปริมาณ2นั้นอาจจะมาอยู่ที่3ก็ได้นะครับโดยสมมุติให้ราคาข้าวนั้นยังอยู่ที่เดิมก็คืออยู่ที่ราคา2เส้นอุปสงค์ก็จะย้ายเส้นนะครับจาก D1 นั้นมาที่ D2 เพราะว่าประชากรมากขึ้นความต้องการกินข้าวก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะสมมุติว่าถ้าประชากรในประเทศนั้นมีจำนวนลดน้อยลงน้อยกว่า65ล้านคนโดยสมมุติว่า ประชาชนที่เป็นวัยหนุ่มสาววัยทำงานของประเทศไทยนั้น ได้มีการนิยมที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศมากขึ้นดังนั้นประชากรก็จะย้ายถิ่นที่อยู่นะครับไปอยู่ที่อเมริกาไปอยู่ที่ญี่ปุ่นไปอยู่ที่ประเทศจีนออสเตรเลียคือประชากรไปทำมาหากินที่ต่างประเทศ ดังนั้นเมื่อประชากรไปทำมาหากินที่ต่างประเทศสมมุติว่าเขาย้ายไปออกจากประเทศไทยไปประมาณสัก20ล้านคน ประชากรวัยหนุ่มสาวเนี่ยนะครับจากที่ประเทศไทยมี65ล้านคนเนี่ย20ล้านคนนั้น ออกจากประเทศไทยไปทำงานที่ต่างประเทศ ความต้องการกินข้าวในประเทศไทยก็จะน้อยลงด้วย จากที่มีความต้องการอยู่ที่ 2 อาจจะมีความต้องการลดลงมาเหลืออยู่ที่ 1 แต่ว่าราคาข้าวที่ขายยังราคาเท่าเดิมนะครับ เราจะเห็นว่าเส้นอุปสงค์ก็จะย้ายเส้นมาอยู่ที่ D3 แล้ว นะครับ ที่ย้ายเส้นนั้นเกิดจากประชากรนั้นเพิ่มขึ้นก็มาอยู่ที่ D2 ประชากรน้อยลงก็มาอยู่ที่ D3 นะครับ เราจะเห็นว่าประชากรนั้นมีผลต่อเส้นอุปสงค์นะครับ ก็คือทำให้เส้นอุปสงค์นั้นย้ายเส้นหรือย้ายระดับ เพราะเราสมมุติว่าราคาข้าวยังคงราคาเดิมนะครับ